Are beautiful interested you in this nice? แพทินยองจริงๆแล้วค่อนข้างยากคือถ้าคนดูเผลอๆน่ะมันก็จะมองว่าเป็นแค่แบบเป็นผีเหรอเป็นคนโดนฆ่าเหรออะไรเงรี้ยถ้ามองเผลอๆน่ะเขาจะมองไม่เห็นบทว่าบทอ่ะมันมีติทีนี้เราอะ ก็ขอบคุณเขามากเขาได้มองเห็นศักยภาพของบทนี้ว่าเฮ้ย mm. บทนี้มันเป็นตัวละครที่เคยถูกบูลลี่นะแล้วมันก็จะมาแก้แค้นคืนแต่วิธีการที่มันจะแก้แค้นคืนน่ะมันมีมิติในการคิดมีวิธีการทําของมันที่มันมีความฉลาดและชั้นเชิงของมันคนดูก็ต้องเชื่อว่าแบบไอ้นี่มันฉลาดวะเขาต้องเป็นคนที่ดูแล้วเรารู้สึกว่าลุ่มลึกคิดมาดีตกตะกอนมาอย่างดีแล้ววางแผนมาตลอดหลายปีต้องเล่นให้ได้คือแค่เห็นแผ่นหลังอะ คุณต้องรู้เลยว่าไอเนี้ยต้องทําอะไรมากกว่าที่เราคิดไแดน่ๆ acting ยังไงใช้แผ่นหลังเล่นมันเหมือนกับสมมุติว่าคุณหันไปมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งกําลังทําอะไรอยู่บนรูที่โต๊ะคุณยังไม่รู้ว่าเขาทําอะไรแต่อินเนอร์ของการทาของเขาทีละอย่างอ่ะคุณรับรู้ได้ว่ามันดูเป็นสิ่งที่มันไม่ธรรมดาอ่ะแล้วน้องแพรเนี่ยเขามองเห็นมันว่าบทมันมีสัยภาพพอที่เขาจะได้โชว์การแสดงของเขา ที่ไม่ใช่มองเพียงแค่ว่าฉันมีบทเยอะหรือบทน้อยฉันได้โทรการแสดงขั้นเทพหรือเปล่าคือมันต้องไม่ใช่มองแค่นั้นนะมันต้องมองว่าเขาจะสามารถขับความลึกของตัวละครอัวเนี้ยออกมาได้ไหมอันนี้คือวิสัยทัศน์ของแพรเขาสามารถที่จะมองเห็นได้ว่าบทเนี้ยมันสามารถดึงการแสดงออกมาได้อันนี้คือความประทับใจแรกเลยที่เขาตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้ สิ่งนึงที่เราสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือความทุ่มเทและการทํากันบ้านแล้วเขาก็ทําแล้วทําอีกทําแล้วทําอีกจนเข้าเนื้อแล้วเราก็มีหน้าที่แค่บอกว่า yes no หรือว่าถ้า no เราจะขอปรับอะไรฉะนั้นสิ่งที่เรา enjoy มากๆเลยคือเรามาดูเขาเซอร์ไพรส์เราซึ่งพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาเหมือนสอนเราอะผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เป็นแบบนี้แล้วเราสอน oh, อ๋อรอเอเอตีความแบบนี้ได้เนอะเอเอ,เอแล้วเราก็แบบเรียนรู้จากสิ่งที่เขาตีความตัวละครอ,อะเอามาปรับ ในการที่เราจะตีความตัวละครที่เหลืออีกตัวหนึ่งแล้วเราก็ปรับใช้อะเราพัฒนาการกำกับของเราผ่านการตีความตัวละครของเขาด้วยเกิดจากการที่เขาอินกับตัวละครตัวนั้นแล้วเขาตีความว่าเขาอยากเล่นแบบนี้เขาอยากเป็นอย่าง,งานั้นอย่างเช่นแบบมีช็อตหนึ่งที่แบบว่าตัวละครตัวนี้แม่งกำลังหยิบของจะมาสู้กับอะไรเงี้ยตัวละครตัวนี้ก็กีดใส่แล้วหัวเราะใส่อะไรเงี้ยซึ่งเราแบบนบทไม่ได้เขียนนะแต่เขาแบบเขาเล่นเน่ะเพราะเขาคิดว่ามันต้องทำอย่างเงี้ยเพราะมันจะเบรกทุกอย่างแล้วมันก็จะคอนโทรลทุกอย่างได้แล้วเออเอเอ,เอ บทไม่ได้เขียนแต่เขาตีความได้วะอันนี้เราเรารู้สึกว่าเราชอบมากมันอน j o ยอ่ะเวลาเราเห็นเราเห็นอะไรที่มันเกินกว่าที่บทคิดไว้หรืออะไรเกิน่าที่เราจินตนาการไว้เราจะ enjoy กับการแสดงมากก็จะบอกว่าอยากให้มาดูถ้าหลับคนที่กลัวเลือดหรือว่ากลัวผีหรืออะไรก็ตามเนี่ยเอาเป็นว่ามาดูเพื่อจะดูว่าเขาทําการแสดงได้ดีแค่ไหนผมมั่นใจเลยว่าแฟนๆทุกคนอ่ะจะไม่มีใครผิดหวังในตัวแพรแน่นอน เพราะแพรเนี่ยแสดงได้เกินและมากกว่าที่คุณคิดแน่นอน。